ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel ห้าสามนะครับผมวันนี้มาผัดบวบกันนะครับผมทำง่ายทำอร่อยสไตล์แอตต้อม Channel นะครับผมเรียกว่าเป็นเมนูบ้านๆอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ประหยัดและก็อร่อยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับทำอย่างไรให้น่าทานทำอย่างไรให้อร่อยนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำง่ายๆนะครับผมทำกินได้ทำขายดีนะครับผมสำหรับผัดบวบใส่ไข่นะครับเพื่อนๆสูตรทำน่ากินสูตรทำอร่อยนะครับวัตถุดิบก็จะมีบวบนะครับอันนี้ผมก็เลือกบวบมาสองลูกนะครับผมเลือกอ่อนๆนะครับใหญ่มากเลยครับอันนี้แล้วก็สองลูกนี้ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่านะครับผมแล้วก็มีส่วนของไข่ไก่นะครับและก็ไข่เป็ดเนาะสำหรับแอตตอมนะครับเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมกลีบนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเดี๋ยวจะบอกนะครับวิธีการทำอย่างไรปอกอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีส่วนของพริกไทยป่นด้วยนะครับเพิ่มความหอมนะครับผมอ่านี่ครับซอสปรุงรสอ่านะครับมีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับสำหรับเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆซื้อไปทิ้งไว้ในบ้านเยอะๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อบ่อยๆนะครับ ส่วนการปอกบวบนะครับผมก็เฉือนเอาส่วนที่แหลมคมออกไปนะครับอ่าแล้วก็เหลือประมาณนี้ครับไม่ต้องปอกเปลือกหมดนะครับผมเพื่อที่จะ เนื้อของบวบเวลาเราผัดจะได้ไม่เละแล้วก็นิ่มจนเกินไปนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนนี่ครับอ่าปอกแบบนี้นะครับแล้วก็กระเทียมผมก็จะใช้กระเทียมเยอะหน่อยนะครับผมเอาไว้เจียวโรยด้วยนะครับผมอ่านะครับนี่ครับเจียวให้หอมนะครับเหลืองด้วยการใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับใส่แป้งทอดกรอบไปนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขยำมันขยำแล้วก็เอาลงกระทะเจียวแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะครับอ่ะเรามาลงมือทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันและก็ กระเทียมนะครับน้ำมันกับกระเทียมก็เป็นน้ำมันเมื่อสักครู่ที่เราเจียวกระเทียมนะครับ ได้ที่ก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับผมก็จะใช้ไข่สามฟองถึงสี่ฟองนะครับผมก็จะใช้ไข่ไก่สามไข่เป็ดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่อีกฟองหนึ่งเพราะว่ามันดูน้อยเกินไปเพราะว่าบวบมันเยอะครับอ่านะครับ ครับสำหรับใครที่ มีผู้สูงอายุในบ้านนะครับทำได้อร่อยเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผู้สูงอายุจะชอบนะครับเพราะว่าฟันไม่ค่อยมีนะครับผม <laughs> แต่ก่อนแอตต้อมทำให้ยายบ่อยครับผมยายผมชอบทานนะครับผมสำหรับผัดบวบนะครับ อ่านี่ครับพอไข่เขาเริ่มเซ็ตตัวนะครับก็ใส่บวบลงไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ สำหรับเราฟันดีๆนะเราไม่ต้องปอกเอาเปลือกออกหมดนะครับอ่านะครับตามด้วยใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นผงปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับผมทยอยใส่ลงไปครับแล้วก็ใส่น้ำปลาทีหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องชิมรสชาติก่อนนะครับผม อ่าใส่น้ำลงไปนิดนึงอ่าแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมเป็นการอบบวบไว้นะครับอ่าแล้วก็เปิดมานะครับ อ่าความเอ่อเขาเรียกว่าบวบเขาจะได้เอ่อนิ่มแล้วก็สุกพร้อมกันนะครับทั่วกระทะนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าชอบน้ำของผัดก็เติมน้ำลงไปนะครับ นี่ครับสูตรทำง่ายนะครับเป็นเมนูบ้านๆอีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆประหยัดอิ่มอร่อยนะครับผม อ่านี่ครับเติมน้ำไปนิดนึงนะครับผม สีของไข่น่าทานมากเลยครับผม นะตอนก็เติมเครื่องปรุงเพิ่มอีกหน่อยครับผม น้ำมันหอยนะครับ นี่ครับมันจะแห้งไปนิดนึงเดี๋ยวแอตตอมจะเติมน้ำนะครับ อ่าเติมน้ำแล้วนะครับผม อ่าเป็นเมนูที่ทำง่ายอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำเพื่อนๆนะครับเรียกว่าแนะนำเทคนิคดีๆนะครับว่าทำไมเวลาบางทีบางท่านอาจจะปอกเปลือกหมด ไม่ไม่หลงเหลือความเขียวเลยบวบมันก็เลยจะเละนะครับผมเวลาเราผัดเสร็จเวลาเวลาบวบเขาเย็นมันจะมีมันจะเละนะครับผมอ่าพอใกล้จะเสร็จแล้วเราก็เติมแป้งมันลงไปนิดนึงครับแป้งมันหรือว่า แป้งข้าวโพดก็ได้นะครับอ่านะครับน้ำก็จะได้เข้มข้นนะครับเพื่อนๆ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานแล้วนะครับผม นี่ครับเมนูอร่อยที่แอตตอมแนะนำวันนี้นะครับผมผัดบวบใส่ไข่นะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับ นะนะครับมีความนิ่มกำลังดีนะครับผมสำหรับบวบนะครับ ไข่เป็นก้อนน่าทานจริงๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ หอมๆกรุบๆกรอบๆนะครับผมรับรองใครๆก็ชอบนะครับผม ทำให้เมนูธรรมดานะครับผมทำให้น่าทานนะครับผมแล้วก็มีมีราคาขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับ นี่ครับทำเมนูบ้านๆเมนูธรรมดาให้น่าทาน ให้น่าให้น่าซื้อนะครับถ้าถ้าไปทำขายนะครับผมแล้วก็ทานควบคู่กับพริกน้ำปลาสามรสรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อมชาแนลไว้นะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับที่ไหนมีอะไรดีๆอะไรเด่นๆนะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ